สวัสดีครับนี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายน ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก ห้าหก ชั่วโมง เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางวันนี้ เอฟ ซี จะได้ทราบว่านักสู้แต่ละคนมาน้ำหนักเป็นยังไง มาขาดมาเกินใครพามาซ้อมที่ไหน เรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไงมวยรักมวยชอบของหงแดง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการตัวช่วยเคสพิเศษรู้ลึกรู้ก่อนใครถ้าไม่อยากพลาดรู้ไปกับ แอดหง หนึ่งหนึ่งแปด มวยหูฟังฟรีพร้อมทีเด็ดส่งตรงจากขอบเวที นี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนหงแดงล่าสุดหงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้ข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีชั่งก่อนชกมาช้านิดหนึ่ง สาเหตุที่มาช้าเพราะว่าต้องการสกรีนให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางมากที่สุดเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี มากที่สุดไม่คุยมากเจ็บคอไปที่คู่หนึ่งเลยนะคู่หนึ่งศิลาเพชรชวรพลเจอลูกช้างเพชรสมนึกร้อยยี่สิบสอง ศิลาเพชรเนี่ยซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วนะหัวหินประจวบ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก ลด ศูนย์จุดหก ใช้เวลาลดนานพอสมควรขณะที่ลูกช้างเนี่ยลูกช้างมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ใช้เวลาลดแป๊บเดียวลูกช้างนี่ซ้อมอยู่เพชรสมนึกร้อยเอ็ดเลทเปิดนะเล่าให้ฟังก่อนเลทเปิดชั่วโมงเนี้ยเพชรศิลาต่อสามสอง วันนี้หงแดงชี้ให้รองไปที่ลูกช้าง ทำไมถึงชี้ให้รองไปที่ลูกช้างมวยคู่นี้พูดถึงก่อนนะ ศิลาเพชรเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกลดน้ำหนักมากับพี่เลี้ยงสองคน ลดน้ำหนักดื่มน้ำเกลือแร่ทำนู่นทำนี่ดูว่าเป็นธรรมชาติขณะที่ลูกช้างเนี่ย ลดน้ำหนักเสร็จนะ ดื่มน้ำดื่มเกลือแร่ ให้น้ำเกลือ ดูว่าฝืนธรรมชาติแต่ก็มีประโยชน์สำหรับนักมวยจะทำให้นักมวยสดชื่นมวยคู่นี้ ศิลาเพชรเนี่ยดูธรรมชาติธรรมชาติ ลดน้ำหนักเสร็จดื่มนู่นดื่มนี่พักผ่อน ดูไม่ฝืนธรรมชาติดูว่าไม่มีการให้น้ำเกลือขณะที่ลูกช้างมีการให้น้ำเกลือน้ำหนักตัวจะพอง นักมวยจะสดชื่นมวยคู่นี้ศิลาเพชรมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายแรง หมัดนี่เช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาเป็นมวยมีนาทีทองนะขณะที่ลูกช้างนี่เข่าใน เตะซ้ายต่อยซ้าย มวยคู่นี้หนึ่งสองสามถ้าลูกช้างไม่หลับไม่หล่น โดยธรรมชาติของมวยนะมวยเข่าเนี่ยปอดใหญ่ จะแรงสี่ห้าขณะที่มวยหมัดเนี่ย ยืนระยะสี่ห้าจะยืนไม่ค่อยดีวันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาเพชร ไม่ใช่วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกช้าง มองว่าลูกช้างไม่หลับไม่หล่นวันนี้จะเบียดเฉือนชนะศิลาเพชรชอวรพลได้แบบสนุกวันนี้เน้นให้รองไปที่ลูกช้าง มาที่คู่สองคู่สองโรเบิร์ตสมงคลการช่างเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสโรเบิร์ตเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ ซ้อมอยู่ลูกมะขามหวานนะเมื่อเช้าเนี่ยสิบแสนพามาขณะที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสเนี่ยซ้อมอยู่ พี เค เมื่อเช้าปัจชัยเกียรติชาญสิงห์พามา สิงห์ดำลดหนึ่งปอนด์นะใช้เวลาลดประมาณเกือบชั่วโมงก็ผ่านขณะที่โรเบิร์ตลด ศูนย์จุดสี่ มวยคู่นี้โรเบิร์ตจังหวะฝีมือเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาขณะที่สิงห์ดำซ้ายทั้งแถบ ถีบทำลายจังหวะแข้งซ้ายออกได้คมหนักเป็นมวยซ้ายทางดีนะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เลทเปิดสิงห์ดำต่อ สามสอง วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์ดำมองว่าสิงห์ดำวันนี้นะพร้อมกว่าทุกอย่าง สภาพร่างกายวันนี้ยืนเทียบสัดส่วนดูได้ใหญ่ได้ลอย ดูสีผิวแววตาจังหวะฝีมือนะวันนี้เหลื่อมกว่านิดจะเบียดเฉือนชนะโรเบิร์ตสอมงคลการช่างได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหรือถ้าต้องการตัวช่วยพิเศษ รู้ลึกรู้ก่อนใครถ้าไม่อยากพลาดรู้ไปกับ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด มวยฟากฟรีนะพร้อมทีเด็ดส่งตรงจากขอบเวทีนี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน มาที่คู่สามคู่สามวินมรัตนบัณฑิตเจอพันศักดิ์ววรรณทวีนี่คือดาร์บี้แมตช์เมืองชัยภูมิวินเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group นะ ส่วนพันศักดิ์เนี่ย เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก เกิน ศูนย์จุดหก ซ้อมอยู่ชัยภูมิ ซ้อมอยู่ววันทวีมวยคู่นี้ เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองชัยภูมิวินเนี่ยจากหนองบัวแดงขณะที่พันศักดิ์เนี่ยจากเกษตรสมบูรณ์ เป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่มวยขวานะเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเยี่ยม ถ้าพูดถึงกระดูกมวยภูธรก็ต้องพันศักดิ์ถ้าในเมืองกรุงก็ต้องวินมรัตนบัณฑิตวินเนี่ย เคลื่อนไหวตลอดเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนถือว่าเป็นนักมวยที่มีวินัยดีคนหนึ่ง วันนี้อาวุธมวย ใกล้เคียง เหลี่ยมมวยใกล้เคียงกันทุกอย่างใกล้เคียงกันหมด แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่วินชอบไปที่น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ ลดเสร็จ ดื่มให้น้ำเกลือ ดื่มเกลือแร่ร่างกายจะพองใหญ่ วันนี้ยืนเทียบสัดส่วนปากหัวตัวเท่าวินได้หนา วันนี้หงแดงชอบไปที่วินมองว่า วินเนื้อตัวดูดีกว่าเลทเปิดต่อ ห้าสี่ วันนี้จะเฉือนชนะพันศักดิ์ วันณทวีได้แบบสนุก นี่คือ คู่สามมวยไทยจดสีมาที่คู่เอกคู่เอกชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบแปดแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้ว ฉลามดำนายกเอท่าซาลาเมื่อเช้ามาตามพิกัดเลยหนึ่งร้อยสิบแปดขณะที่ประตักเพชรวีเคเขาใหญ่ยี่สิบสามจากพัทลุง ซ้อมหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หน้านู่นที่ภูเก็ตเมื่อเช้าประตักเพชรมาร้อย ยี่สิบลดสองปอนด์ใช้เวลาลดชั่วโมงกว่าๆการลดของมวยคู่นี้เขาบอกว่า ประตักเพชรลดเป็นธรรมชาติมากๆลดน้ำหนักดูง่ายนะ มองว่าดูไม่โหย หงแดงมองว่าดูไม่โหยหลังจากลดเสร็จนะ ในรถเนี่ยเตรียมน้ำเกลือไว้เลยเติมน้ำเกลือไว้ ลดเสร็จปั๊บลงมาดื่มน้ำนิดหน่อยนู่นนี่นั่นเข้าให้น้ำเกลือเลย โอ้โหทีมงานหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เนี่ยทำการบ้านมาดีมวยคู่นี้จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยขวา ซ้ายหน้าทีแข้งขวาหลังหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวย เท่ากันดูดีเลทต่อรอง พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาล่าสุดเนี่ย ประตักเพชร วี เค เขาใหญ่ต่อสิบเก้า วันนี้หงแดงชอบไปที่กระดูกของประตักเพชรนะ มองว่ากระดูกของประตักเพชรนี่แข็งโป๊ก วันนี้นะ ดูว่า อาวุธทุกอย่างใกล้เคียงแต่ประตักเพชรมีสิ่งหนึ่งที่หงแดงมองว่าดีกว่าหมัดขโมยต่อย วันนี้หมัดขโมยต่อยของประตักเพชรนี่จะสร้างปัญหาให้ฉลามดำในยกเอท่าสลา แล้วประตักเพชรก็จะคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดช่องเจ็ด น่าสนใจ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดูมวยรักไม่ชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัส วันนี้มองว่าพร้อมทุกอย่างร่างกายดี จะเบียดเฉือนชนะโรเบิร์ตสมงคลการช่างได้แบบสนุก สิงห์ดำต่อ สามสอง ชอบที่สองชี้ชัดมาที่วินมรัตนบัณฑิตวันนี้มองว่า หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ของวินนะวันนี้ข่มขี่ วันนี้มาใหญ่มาลอยจะเบียดเฉือนชนะพันศักดิ์ ชอบที่สามชี้ชัดไปที่ประตักเพชรวีเคเขาใหญ่วันนี้การลดน้ำหนักไม่มีปัญหา หลักเหลี่ยม ไอ คิว เบียดคู่ขี้สูสีแต่วันนี้มีขวาที่ขโมยต่อย วันนี้หงแดงว่าขวาตัวนี้แหละคือตัวปัญหา ที่จะทำให้ ฉลามดำ มองว่า จะแพ้ประตักเพชรในที่สุดนี่คือชอบที่สามชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ลูกช้าง ลูกช้างเนี่ยวันนี้นะ สรีระรูปร่างเบียดคู่ขี้สูสีศิลาเพชรเป็นมวยมีนาทีทอง ขณะที่ลูกช้างเข่าในหนึ่ง สอง สามไม่หลับไม่หล่นสี่ห้าลูกช้างเสียบกระจุย นี่คือชอบที่สี่ ศิลาเพชรต่อสามสองหงแดงให้รองไปที่ลูกช้าง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้มาช้านิดนึง มาช้าเพื่อต้องการสกรีนข้อมูลให้ ให้ข้อมูลทุกอย่างเป๊ะลงตัวมีประโยชน์กับ เอฟ ซี มากที่สุด หรือถ้าต้องการ หรือถ้ามีบทดราม่าดีๆนะ เจอกันได้ในควันหลงมวยไทยเจ็ดสี วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคน ปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนอย่าลืมถ้าเข้าถูกบังเอาสองข้างวันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ